เธออยู่นีไม่ได e> ้ ไปเไปเดก็ตามไปเด่ไวไปเด่็เนสไลเดอร์สา์เด็กอ่ะมือทำไมอีกอ่ะหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วกลดเลโชแผดิโชแผลดิไมแผ่เปแผ เปิดแผลเปิดแผลเปิดแผลโอ้ยโอ้ยเอ็มเบิร์ชุกเลยสุดยอดแล้วก็ไม่ใส่ยาเล้นี่หรอใช่ตอดเือสุดยอดครับนู่นครับอันนูนครับต้นเหตุครับ มันจะไม่ได้คืออะไรเดื่อใหญ่นู่นมันจะไม่ได้กลาไปมันจะไม่ได้อันใหญ่นู่นมัไม่เหมือนจะไลรเองมันก็ไค่เอาที่นี่คือเดอะซันนะครับที่ลำพูนมาเที่ยวกันได้นะสน่หสนาน